สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เฮียเอาเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี สองร้อยหก ตอนผีจะเข้าเจ้าจะลงมาให้ชมกันครับ เห็นต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ทำเอาเฮียคิดถึงไม้ติดบ้านขึ้นมาเลย ธุรกิจยังเปิดทำการอยู่ใช่ไหมครับพี่เจ
อยู่ครับ
ยังอยู่ใช่ไหม
เมื่อวานเพิ่งเปิดขายไป สองต้นครับตามลงคนขาย แต่ตอนนี้คงจะต้องหันไปพึ่งไม้ติดบ้านแล้วแหละ ตลาดลงไปประมาณ สามสิบเอ็ด จุด เหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ โอ้ นี่ลงระดับเปิดมา เปิดมาตอนเช้าก็ ยี่สิบเจ็ด จุด ตอนนี้ไหลลงมา สามสิบเอ็ด จุดแล้วนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมซื้อต้นไม้ผมด้วยนะ
แล้วในพี่ยังไม่มีต้นทุนที่นี่เขามีไม้ติดมือนะครับพี่บอลสีเผื่ออยาก
เอาเหรอครับไหน อ๋อ มีบอลสีแถวบอลสีแถวนี้ไปขายแล้วกันนะ
เป่ามาทีไรทีมงานมั่นใจทันทีครับ ว่าวันนี้ยาวแน่นอน แต่ไม่ใช่เนื้อเรื่องนะ สวดมนต์เนี่ย
วันนี้ จะนานอีกไหม ขอสั้นๆนะวันนี้
วันนี้ ผมว่าจะตั้งใจจะสั้นๆทุกทุกครั้งทุกครั้งเลยพี่
เออ เออขอสั้นๆนะ
ห้านาทีอ่ะตั้งใจจะแบบนั้น
ค่ะ คราวที่เราสั้นๆนะ สิบห้านะ
เออ สั้นนะสั้นสุดนะ รอบนี้ผมจะสั้นกว่าเดิมนะพี่
รอดูครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าเฮียบูลลี่เปาว่าสวดนาน ไหนพี่เปาขอบทสวดสั้นๆ ขลังๆ บอกคนดูหน่อยเซ
เอาแบบว่าสั้นๆเลยนะ
สั้นแบบสั้นสั้นสั้นจนน่าตกใจอ่ะเออ
สั้นจริงๆอ่ะ มะอะอุ
แค่นั้นอ่ะ
สั้นไหม
เออสั้นสั้นแปลว่าอะไร
มะอะอุมะอะอุเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็ถ้าจะเปรียบแล้วเหมือนกับคำว่าโอมหรือเป็นพระรัตนตรัยเลย
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ามะอะอุเนี่ยคือเป็นการรวมทุกสรรพสิ่งแล้วนะพระรัตนตรัยคือที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดจะเอาสั้นจริงๆก็เอาแค่นี้เลยพี่มะอะอุ
มะอะโอ
อืมหรือถ้าเกิดเอาแบบเบสิกคนทั่วไปดูทั่วไปแต่ว่าได้ผลก็คือพุทโธแต่ถ้าจะเอาเป็นคาถาซะหน่อย
อ่า อ่า
ก็นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาเห็นไหมมีหลายระดับนะ
อ่าอ่าอ่า
ระดับนี้ยาวยังพี่
สั้นสั้นสั้นเอาเอาสั้นแค่น่าตกใจ
<laughs>
อ่าเคยเห็นไหมอ่าเวลาหนังผีเวลาเขากลัวผีอ่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะจริงได้
อ่า
พุทโธก็ได้วันนี้ฟังธรรมพระอาจารย์คมมา
อ่า
พระอาจารย์คมก็จะมีอีกคำหนึ่งที่คู่กับคำว่าพุทโธ
อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย แล้วกูจะอ่อนได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่คำนี้มาพระพระพระอาจารย์บอกว่ามาจากคำว่า am here I am here
อ๋อ อ่าอ่า
มีที่มานะอันนี้ถามพี่เจได้นี่ในไลฟ์พระอาจารย์คมสอน
อ่า อ่าอ่า
ว่าสอนให้กับ คนเอ่อสิงคโปร์คนมาเล
อ่า
เขาท่องพุทโธไม่เป็น
อ่าฮะ
ก็เลยสอนให้เขาพูดคำว่า am here ก็พูดว่าไอ้เหี้ยนี่แหละ
อ่า
พอเขาก็เขาก็ภาวนาแล้วเขาก็ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
ปรากฏพอผ่านระยะเวลาไปสักพักหนึ่ง
อ่า
คู่กับคนไทยที่ให้บอกว่าพุทโธนะคู่กันนะพอภาวนาเสร็จปุ๊บนะคนสิงคโปร์มาเล
อ่า
พระอาจารย์ถามเป็นไงบ้างโอ้ย peaceful wonderful คือแบบสงบมากรู้สึกปิติใจมากรู้สึกแต่คนไทยพุทโธเป็นไงบ้าง
อ่า อืม
กังวลฟุ้งซ่านเพราะอะไรไปฟุ้งซ่านคำว่าไอ้เหี้ยเนี่ยพระอาจารย์แค่อยากจะบอกว่าให้เราข้ามข้ามข้ามสมมุติของของคำ
อ่า อ่าอ่า
เออว่าบางคนแบบเฮ้ยเราตีความคำนี้เป็นคำนั้นคำนั้นเป็นคำนี้เราอยู่ในสมมุติ
มันฟุ้งซ่านน่ะแหละ
เออพอเราติดอยู่ในสมมุติมันก็เลยฟุ้งซ่านแต่ดังนั้นพอมันไม่คนเห็นปะคนไม่รู้ความหมายไม่ติดในสมมุติกลับสงบ
อ๋อ อ่า
นี่แหละนี่คือธรรมะ
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะกลับมาได้
ไม่ไม่เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร
ก็เห็นเรียกเรียกยิน
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เดี๋ยวมันไม่มา
ทางนั้นพระพุทธนะ มายินเยินอะไร
ไม่ทางนั้นพระพุทธแต่ทางนี้อ่ะ
นั่นน่ะพระองค์เลอร์เลยนะเหลืองๆอ่ะ
อันนั้นพระพุทธแต่ไม่ได้ไปถึงทางนั้นทางนี้นี่ทางนี้นี่ทางนี้นี่
เออ อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
มียินดวงส้มๆอยู่
แล้วไปกวักมือเรียกทำไม
อ๋อพอดูใกล้ๆอ้าวมอไซค์
เดี๋ยวใส่ฮาให้ปลอบใจ
เมนูในตำนานขนมจีนน้ำยากลับมาให้กินแล้ว
แต่ถ้าจะให้คลาสสิกอะ
อ่า
แกเห็นพระองค์นั้น
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
โอ้โหนั่นคลาสสิกเลย
สวยเนาะ
มีอยู่บ้านหนึ่งเฮียจำได้ปะ
พี่เหน่งไปไฟแรกเลยคลองสิบเอ็ดลำลูกกา
ที่แม่ง เออเออ ทำเป็นกะละมังเลยขนมจีนเป็นเข่งเลยโอ้โห
เออ ยังคิดถึงบ้านนั้นอยู่นะครับ
ใช่ใช่บ้านนั้นอยู่
ถ้าได้เห็นเทปนี้ก็ส่งมาที่อ้าปากค้างด้วยก็ได้เขาเรียกอะไรนะ
ปลาโฟ
ทำไมอ่ะ
มีสี่ตัว ถ้าปลาทูมีสองตัว
เดี๋ยวใส่คำให้ปลอบใจ
ดูแบบ ดูไม่ใช่ดูไม่ใช่พิธีกรนะ
อืม
คือดูแบบพี่แอร์ก็นั่งสมาธิอย่างเงี้ย
อ่า
เปาก็สวดมนต์
อืมเรา
ที่พระพลกินอย่างเดียว
เหมือนมาบ้านงานอะไรเงี้ยที่
มาบ้านงานค่ะ
พรุ่งนี้จะมีงานบุญอะไรเงี้ย
ผู้ชายผู้ชายบ้านงานจะบวช
อ่าผู้ชายบ้านงานจะบวชมีเสียงสวดมนต์มีอะไร
ใช่ เทศสอนเดี๋ยวเทศสอนนาคเสร็จจะเป็นโต๊ะจีนข้างหน้า
มาถ่ายรายการผี
อืม
เปาเปาสวดมนต์ในบ้านเขาเลย
อืมตรวจก่อนถ่ายด้วย
ผีจะอยู่ไหมถาม
หนูเป็นผีหนูก็ไป
ตอนนั้นพาแม่พี่นุ้ยอ่ะ
อ่า
ไปหาญาติไปตามหาญาติเมื่อก่อนทำรายการทำรายการตามหาคนหายวันนี้ที่รอคอยก็เลยพาแม่พี่นุ้ยไปตามหาญาติ
อ่าฮะ วันวันนี้ที่รอคอย อืม
แล้วพอไปถึงเขาก็มีงาน แต่เป็นงานอะไรนะงานเป็นงานศพ
งานบุญ อ่า
เป็นงานศพแม่แม่พี่นุ้ยเขาเข้าไปเข้าไปเนี่ยเข้าไปเงี้ยก็สวัสดีโอ้ยโอ้ยงานใครเนี่ยก็บอกว่าเป็นงานศพโอ้แล้วชื่อดันตรงกัน
อืมอืมชื่อเหมือนกัน
แล้วบ้านหนองแวงเหมือนกันอีก
บ้านหนองแวงชื่อคนเสียชีวิตตรงกันอีก
อ่า
เสร็จแล้วก็ไปไปเสร็จปุ๊บก็แบบเหมือนจะตักข้าวตักคอนจะกินข้าวบ้านงานเสร็จเรียบร้อย คุยไปคุยมาเอ๊ะทำไมมันเหมือนไม่ใช่ญาติกูวะผิดงาน ผิดงานแต่เกือบตักข้าวกินแล้วอะแต่ตักข้าวมาวางไว้อย่างนี้กันแล้วอะ
อ่า
เอ้ยผมแม่แม่แม่สงสัยจะผิดคน
อืมเกรงใจก็เลยไม่กินต่อ
เออ กิน
<laughs>
เนี่ยเขาเรียกว่ามั่วบ้านงาน
มัวจริง
และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พอเปาสวดมนต์ผีหายไปไหนหมดเลย
เราอะเราอะ
ครับพี่ครับครับ
เราเราสวดบทอะไรนะมหาจักรพรรดิใช่ไหม
เออใช่ครับ
คุณรู้เปล่าว่าจะมีคนหนึ่งไม่มีงานทำแล้ววันเนี้ย
ใครอ่ะ
ไอคนเนี้ยคนเนี้ย
ก็ลืมไงเปา
คุณ
ว่ามาถึงก็เปาสวดไล่ผีอ่ะ
เปาอ่ะ เปาอ่ะมันลืมว่ารายการเนี้ย The Sixth Sense
ใช่ ผมคิดแล้วผมปัดมาให้หมดก่อนเลย
อ่าอ่า
เปามาถึงนึกว่าสวดไอ้นี่รายการใครไม่เฮงกูเฮง
อ่าเล่นเล่นจะหมดเลยจะมีงานทำไหมเราวันเนี้ย
สวดยับ ที่พระพลไม่มีบทวันเนี้ย
มีไหมมีไหม
ไม่มีเป็น
ไอ
ผมผม
ของ
ผมจะ
ไอคนเนี่ย
ช่วยให้พี่ทำงานง่ายขึ้นไง
อืมคนเห็นผีเมื่อกี้เห็นไหมตตอนเขามาหาจักรพรรดิเห็นผีกรีดร้องป่ะ
เงียบ เงียบหมดเลย
ไม่มีเหรอ
เงียบเซ็งแซ่หมดเลย
อ้าว ไม่มีอ้าวแล้วตอนแรกมีผีไหม
มี
อ่าพอเขาสวดมหาจักรพรรดิปั๊บ
ภาษาเดินอ้อมไปโน่นอ้อมมาอ่ะเดี๋ยวไปเจอทางนู้นอาจจะเจอข้างนอก
อืม
เงียบกิ๊บ
ที่ประพลไม่ทำงานหาค่าตัวป่ะ
ไม่รู้เบิกมาแล้ว
อะไรนะ
ที่ประพลไม่ทำงานหาค่าตัวป่ะ
ไม่ไม่
ไม่หัก
ไม่เหลือ <laughs>
อะไรนะ
เบิกมาแล้วไม่รู้
ตอนจัดสถานที่ถ่ายสรุปเห็นน้ำในขวดนั่นไหมครับ และน้ำในขวดนั่นก็คือ
น้ำมนต์หลวงปู่รอง
โดยคิดว่าตอนแรกเขาจะเอาไป
เอาไปทำพิธี
อ่าฮะ สุดท้ายแล้ว
แล้วโปรดิวเซอร์กูเอาไปโรยลงดินปักเทียน
ผมเป็นการทำพิธีในสไตล์ของผม
ใช่ไหม
ก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยหลวงปู่รองคงกั้นสายสิญจน์ให้พวกเราอย่างนี้
อ่าเป็นการสายน้ำมนต์แทน
ใช่ใช่แบบมองโลกในแง่ดีถูกต้อง
ก็คิดในแง่ดีไป ใช่อย่าอย่าคิดเยอะเดี๋ยวเครียด
มองให้ทุกอย่างเป็นธรรมะ
อืมได้ปลาหมึกยังมื้อดึกอ่ะ
อย่างเนี่ยเขาเอาไปอุ่นให้อยู่แม่เอาไปอุ่นให้อยู่เมื่อกี้
<laughs> เอาจริงไหม
จริงแม่เอาแม่เอาน้ำยากับปลาหมึกไปอุ่นให้อยู่เมื่อกี้
สุดยอดจริงออฟออฟ ออฟเหลือให้เขาบ้าง เหลือเหลือ
เขาให้มา
เหลือให้เขาเก็บไว้กินบ้าง
เราเป็นคนแบบ
และนี่ก็คือเบื้องหลังทั้งหมดจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี สองร้อยหก ตอนผีจะเข้าเจ้าจะลงครับสำหรับใครที่ชอบความสนุกหลังกองแบบนี้ยังไงก็ฝากติดตามเฮียจัดให้กันด้วยนะครับ